รับผลกระทบเต็มๆครับเต็มๆในที่นี้หมายถึงว่าผมก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะ MBK ผมว่าทุกหย่อมหญ้า ได้รับผลกระทบ ทุกคนทั่วหน้า นะฮะมันก็แตกต่างกับสภาวะเศรษฐกิจไม่ว่าจะตอนนั้นต้มยำกุ้งก็แต่ละประเทศไปแต่วันนี้เป็นทั่วโลกที่ว่าทุกประเทศโดนกระทบหมดมากน้อยโดนหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของศูนย์การค้านี่กระทบอย่างชัดเจนเพราะว่าเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยโดยถึงมาตรการของภาครัฐเองให้มีการสั่งปิดเพราะว่าตั้งแต่จำความได้เราไม่เคยปิดศูนย์การค้าวันนี้เป็นเขาเรียกว่าเหมือนไฟบังคับจากภาครัฐที่บังคับว่าต้องปิด ก่อนที่จะมีมาตรการการปิดศูนย์เนี่ยเราเคยประกาศลดค่าเช่าให้ร้านค้าถึง6เดือนเพราะตอนนั้นเราคาดว่าไม่มีมาตรการในการปิดศูนย์ ตอนนั้นไม่เคยคิดว่ามีการปิดศูนย์หรอกครับคิดแต่ว่า จะต้องป้องกันยังไงช่วยเหลือร้านค้ายังไงคนเดินน้อยลงนักท่องเที่ยวน้อยลงเราก็ต้องให้เขาอยู่รอดประกาศได้เพียงแค่ ไม่ถึง1เดือนนะฮะช่วงมีนาที่เราเริ่มต้นลดค่าเช่าจนถึงสิงหา ในขณะนั้นเนี่ยปรากฏว่าวันที่22มีนา ก็มีการประกาศว่าให้ปิดศูนย์ นะครับจนถึงวันที่30แล้วก็มาตรการตอนนี้ก็ยังให้คงปิดศูนย์อยู่จนถึง ขยายต่อไปอีก30วันถึงวันที่ประมาณเดือนพฤษภาเนี่ยแต่ก็ยังเขาใช้คำว่าขยายต่อก็ยังไม่ได้กำหนดว่าแน่ชัดยังไงจะเปิดได้กลางเดือนไหมแต่สิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมจริงๆเราก็พร้อมอ่ะบอกพรุ่งนี้เปิดเราก็พร้อม แต่ว่าทุกอย่างคือการเตรียมตัวของเราเมื่อกี้ย้อนกลับไปถามว่าเราช่วยเหลือไหมเราช่วยเหลือคือเท่ากับเราไม่ได้เก็บค่าเช่าทั้ง 100% เลยคนที่ไม่ได้เปิดร้านค้าทั้งหมด การเปลี่ยนแปลงหลังจากโควิดแล้วเนี่ย ผมว่ามันไม่ได้เป็นการเดินแบบเหมือนยุคสมัยก่อนเบียดเสียดตลาดนัดที่เราต้องไปแล้วเดินเบียดกันแทบติดติดกันเหงื่อหยด แบบมือนี่สัมผัสแฉะด้วยกันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นโซเชียลมันถูกเปลี่ยนแปลงว่า มันอยู่แบบห่างๆแบบห่วงๆคือเดินกันได้เดินเป็นครอบครัวได้แต่ไม่ได้เดินแบบเบียดเสียด นั้นมันก็เป็นการเดินศูนย์ที่มีวัฒนธรรมใหม่ ระบบมันจะมีการเปลี่ยนแปลงการทานอาหารก็มีการเปลี่ยนแปลง นะครับเวลานั่งโต๊ะนี่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นว่าวันนี้นั่งได้ เฉพาะโต๊ะนี้คือครอบครัวนั่งแต่ไม่ได้ครอบครัวคุณนั่งโต๊ะเว้นโต๊ะแหละ คือสังคมมันจะมีความรู้สึกมั่นใจกับตัวเองมากขึ้นว่าฉันครอบครัวฉันปลอดภัยนะนั่งด้วยกันได้ ถ้าเราเคยเห็นยุคสมัยก่อนกินข้าว นั่งรวมๆกันใครก็ไม่รู้ว่าเรามานั่งรวมกัน เดี๋ยวนี้คงสังคมเปลี่ยนเลยแน่นอน ไม่มีโอกาสที่ คุณเอกกับผมไม่รู้จักกันมานั่งรวมกันแล้ว ผมยังย้ำว่า ความสะอาดความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่ง ศูนย์ใครสวยเท่ยังไงไม่แน่ใจแต่วันนี้ศูนย์ทุกศูนย์ต้องมีความปลอดภัยและสะอาด คือถ้าผมบอกว่าเรียนรู้วิกฤตในครั้งนี้เนี่ยฮะ ถ้าบอกว่าตัวผมเนี่ยมองว่าเรื่องการ เชื้อไวรัส ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่ามันมีอยู่ภายนอกเราไม่สามารถควบคุมได้ แต่เราเรียนรู้ที่จะป้องกันที่จากตัวเราก่อน อันดับแรกคือเราต้องปลอดภัยไม่มีเชื้อ เราถึงไปอยู่สังคม นี่คือสิ่งที่ผมมั่นใจว่า ความปลอดภัยมาอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งในที่นี้หมายถึงว่าผมเน้นตัวผมว่าไม่เป็นคนเผยแพร่เชื้อให้กับบุคคล ถ้าเราทุกคนเราคิดอย่างนี้ เรามั่นใจว่าสังคมเราจะไม่มีเชื้อโรค ผมว่าแย่ครับอันนี้พูดตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมไม่ได้เอาใจใคร วันนี้ค้าปลีกทำได้100 บาททำได้50 บาทผมว่าถือว่าเก่ง ค้าปลีกนะฮะในแง่ของไม่ใช่อาหารอุปโภคบริโภคนะฮะแต่ว่าค้าปลีกหมายถึงว่า สิ่งที่อาจจะยังไม่ได้จำเป็นเสื้อผ้ารองเท้าผมว่าในปีนี้ไม่น่าจะดี อย่างน้อยหายไปครึ่งหนึ่งอันนี้ ผมก็ตีความว่าในฐานะที่อยู่วงการค้าปลีกเนี่ยไม่น่าจะกลับมาเร็ว ผมว่าปี64กับปี62ได้เท่ากันเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วฮะปี63อย่าไปพูดถึงเลยว่า ผลมันจะเป็นยังไงปี63เนี่ยคือทุกคนต้องเอาตัวรอด ประคองตัวให้อยู่รอด ไม่ได้บอกว่ากำไรนะฮะวันนี้ให้อยู่รอดคือถ้าเราจะพูดเปรียบเทียบว่า เสมอตัวถือว่าเก่ง ขาดทุนน้อยที่สุดก็คือลอง ขาดทุนได้50ก็ถือว่าเอาเงินเก่ามาใช้ เพื่อไปต่อสู้ในปี64ต่อไป